ทีมเล็กๆอย่างผมเนี่ยขอไปสู้ทีมใหญ่ๆหน่อยมันจะเป็นอะไรไปนะครับโอ้โหสื่อจากประเทศเยอรมนีอย่างบิลครับบอกว่าสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกลายเป็นอีกทีมที่ร่วมศึกชิงตัวจูดเบลลิงแฮมกองกลางตัวเก่งของเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์แล้วนะครับตอนนี้โอ้โห เราต้องบอกว่าอนาคตของจูดเบลลิงแฮมเป็นประเด็นที่ต้องติดตามมากๆเลยในช่วงซัมเมอร์นี้ครับเมื่อเขาเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์จนกลายเป็นที่หมายตาของหลายสโมสรมากๆครับเชื่อกันว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลแมนซิตี้แล้วก็เรอัลมาดริดครับต่างก็มีลุ้นคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมนะครับและคาดว่าตัวเขาเองก็พร้อมจะย้ายทีมแน่ๆหลังจบฤดูกาลนี้ไปนะแล้วก่อนหน้านี้ครับมีรายงานบอกว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเนี่ยคือตัวเต็งในศึกนี้โดยพวกเขาเนี่ยพร้อมทำเต็มที่เพื่อคว้าลายเซ็นของจูดเบลลิงแฮมครับไปครองให้ได้นะครับแต่ว่าล่าสุดครับสื่ออย่างบิลเนี่ยบอกว่าสาลิกาดงนิวคาสเซิลครับก็เป็นอีกทีมที่จะร่วมวงชิงตัวจูดเบลลิงแฮมเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้อะไรมันก็เปลี่ยนไปแล้วนะสาลิกาดงนิวคาสเซิลเนี่ยพวกเขาสามารถแข่งกับทีมใหญ่ได้เลยนะครับหลังถูกเทคโอเวอร์โดยกลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบียเรียบร้อยปัจจุบันครับนิวคาสเซิลตอนนี้อยู่อันดับสามของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับและพวกเขาอาจจะทุ่มเงินเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์อย่างหนักเลยถ้าหากว่านิวคาสเซิลสามารถตีตั๋วไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ในฤดูกาลหน้านะครับสุดท้ายครับจูดเบลลิงแฮมคนนี้เนี่ยทำไปแล้วสี่ประตูแล้วก็สี่แอสซิสต์จากการลงเล่น ยี่สิบสี่ นัดทุกรายการในฤดูกาลนี้นะครับโอ้โหต้องมาตามกันแล้วครับตอนนี้นิวคาสเซิลก็อยากจะได้เหมือนกันไม่ต้องกลัวเรื่องเงินครับซาอุดิอาระเบียมีพร้อมให้ทุกอย่างครับพร้อมสู้กับทีมใหญ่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 อยู่แล้วนะครับ แล้วทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์ก็มาให้ผมได้แล้วจัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆ